มาแล้วคือเก่าเส้นเดิม
มา
อืม
เลย
เนี่ย มา
เดินเลย เดิน นี่ นี่อ่า ไปนี่ จับกิน จับกินนี่
เอ้ามึงเห็นแล้วนะ
กินได้
อุดไว้จะเป็นหยัง
กินบ่เป็นไฟ เอาบ่
ให้มันกินเลยเป็นหยัง
เอากินเลยมา
เอา
กิน ไปใส่บาทนี่ มานี่ ไป
<laughs> ไวเนาะยังไวเด้
มานี่
เอ้ากูก็ลืมเฉยเลย
เอ๊ะได้ฮอตแล้วบาทนี่
เอาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่
เหยียดจังซ้ำ
นี่ เอาแขนเลยบาทนี่
แม่นบ่
มานี่
เอาเอาลงมาขึ้น
มานี่ จับกิน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
กิน
เอาไปไป
เอาไปเอากิน
กูหักขามึงได้ มึงกินสอง
เอากินสองเอามากิน
อ้าว
เอาเอาคือเก่าหั่นละ
คือเก่าอย่างไรเอา
มากินนี่ เอามานี่
โอ้
สามสามเอาเสมอ
บอกกูจะเอาออกไปแล้วกินสอง
เอา
อืมบ่เห็นเฉยวะ แหมตายเลยดิฮะเลย
เอา ใส่นี่นี่เอาฮอตนี่
นี่ มันจะไปใส่ไหน
ตายได้มากนี่ฮะ
ฮึ คือว่าจังซั่น
ตายได้มากนี่
อืม
อ่ะเด้
อ้าว
เอามานี่ก็จบแล้ว
เอาไปเลยแล้วแล้วแต่
นี่เอา
มัน
มานี่
เซ็ตมีตัวอย่าง
เอา
มานี่
เสียเอามาหนึ่งเลยนะเดี๋ยว
เอาสิแพ้มันบ่ได้ไปไปมาๆนี่ มานี่
เด็ก มาจับนี่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จับมาเดี๋ยวว่ามาจับมานี่เป็นยังไง
แล้วแต่
จับมานี่นะเอา
โอ้ จำเป็น อืม บ่ฮอดละ
บ่ฮอดบ่ฮอด
เกือบเอา
อืมกินนี่ มันมาคนละเส้นกันนี่
เอา อ๋อ
พอพอ
เอาบ่
อืม
เกือบเกือบ หนึ่งศูนย์ ไว้แต่ว่าหนึ่งศูนย์ไว้แต่ว่า ไป
นี่ นี่นี่นี่
ซุป ซุป
กิน
เกือบ จับกินมันเลยเป็นยังวะ
มาจะมา จับกินนะ
อืม ทางนี้ มีกองหลังในทางนี้
ขึ้นมาอีก
เสร็จใจกะ จับกินฟรีเลยเนี่ยจบเลย
มามา
เนี่ย
กิน
ยา
นี่ อืม
ไม่เห็นยังไง ทำอะไรของเองเนี่ย มีตาหยางวะเนี่ย
ไปนั่น มานี่ก่อนเหรอ
นี่ โอ้ มันก็บ่ยอมหนีเนาะ
อืมนี่ตัวใด หนีไปได้นะ
เอา
เอา
โอ้ซึมว่ะ เบียร์สามสิบขวด
น่าจะมา
เก่าฮอตได้
น่าจะเข้ามานี่ก่อนโอ้ ตัดแล้ว เอา
มันเสียดอย่างของมันวะ อืม รถเขาอยู่มุมมันละ อืม
เดี๋ยวก่อนสิ เสียเปรียบแล้วมากแล้วเนี่ย เข้าไปทางนี้เนาะ
เอาสามว่าอะไร เลี้ยง แลกมาแลกมา ยอมยอมเสียไป
บ่ยอมแล้ว เอานี่
เข้ามาพี่จังแหล่เนี่ยโอ้ยมันบ่จำ มันบ่มีค่านะ
แย่ว่ามาหมักแล้วนะ นี่เอา
เย็นยัง
เองแล้วเนาะแบบนี้
โอ้ย โอ้เข่าเลยแหละ
เอา บ่มีค่าอย่างแล้ว
กิน
นะไป
ยังของมันวะ ออกมาก่อน
จบนะ ไปใส่ สองสี่หก อ่าเหลือแค่มักคือมักหนึ่งได้
อันนี้
จะกินสองได้ป่ะนะ
<laughs> มึงจับได้ไหน มึงจับได้ไหน
นี่เอา
โอ้ กะ ออกมาหนีก่อน
<laughs> ออกมานั่น
เอาฮอตอีกก็ได้นะ
จับกินสามบาทนะ จับกินฟรีมากนี่โอ้จ้ะ
โจมโจมโจม
เดี๋ยวเดียว เอาแม่จุ่มก็ได้ มานี่ก่อนก็ได้เนาะ
เอาตีงอดบ่ได้บ่นี่
มานี่ก่อน นี่
โอ้ยประมาทบ่ได้เลยประมาทคือความตายเลยเนี่ย เนี่ย ประมาทคือความตาย
มานี่ก่อน
เฮ็ดหยังอะนะ
มีแผนได้
โอ้
มีแผนได้อย่า
เข้าใจ แผนมึงอะ อันนี้ก็จบแล้ว
มาใส่กันนะ
เอาอย่างไรดีวะ มันออกก็ได้เดี๋ยวมาเนี่ย
ได้อยู่ได้
นี่ เอา
เด็กตันตันตัวเองแล้วเนี่ย
นี่แหละ อ้าวสิตันอย่างไร ผมตีบ่ได้นี่ <laughs> ตีบ่ อืม อืม อืม
นี่ นี่
โอ้ ไปฮอตเลย มันตีบ่ได้เนาะมันอ ออกก็ได้เออแม่นแล้ว
แม่น
เออ จึกมึงออกมากูกินมึง
มีแผนใดนี่เอา
มันก็บ่ขึ้นนี่วะ
บ่แล้วมันมีแผนเนาะ
เบิดแล้วจบแล้ว
จะกินฟรีนะ
มีดอก ฮัลโหลก่อนได้ มันเขียนยังของมันวะ บ่มี
ฟรีแล้วบาทนี่เอา
บ่มีบ่มี
เด้ฟรีอีดี
มีอยู่กะ
อืม
เอ้ามีกับพี่ อ่ะเอาฮอต
นี่เอาโอ้ย
สำนัก
ทำนี่แหละ
เอา
กินนี่
กินมึงคืนนี่ เอา
เด้ได้ฮอตสองแล้วบาท
ฮอตสองกับบ่ได้นำมากูหลายกว่าบ้าน แมนบ่ว่าหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่มากู
เคลื่อนตัวมานี่ก่อน
มากู <coughs> มากูกันตัวหนึ่งไหม ย่องว่ามึงเลยแหละเนี่ย
โอ้
อืมเอามากูหลายกว่าตัวหนึ่งเนาะ อืม เล่นเลยเลยแล้ว
เอาหัวบ่ได้เอา
นี่ของมันวะ
ฮัลโหล ครับพี่ ครับ เอ้า อืมพี่ไปทำอะไร
มานี่เอา
อืม
มานี่
กินข้าว
อืม อ่า
มานี่
อ้าว
เอา
คิดว่าพี่ไปวิ่งเอง
มานี่ก่อนเอากัน
คิดว่าพี่ไปส่งลูกค้า
เข้าใจมึงจะทำอะไรอ่ะ เฮ้ย กูอยู่มุมบ่ได้ได้เอานี่ เอามันเลยบาทเนี่ย
เอาเลยบ่บัดนี้จบบ่บัดนี้
จบ
จบยี่ไสวะ
จบเลยอ่ะ
ยังได้ นี่มานี่ก่อน นี่เอา
มานี่ นี่ เอาตีละ
มานี่ก่อนเอากัน
จับกินกูบ่ได้บาทเนี่ยกูอยู่ด้านนี้ เอา
แม่นบ่
อืม
โอ้ ยอมแล้วบาด
มึงก็ไปจับกินว่ะ
ยอมแล้วบาด
มึงก็ไปจับกิน มึงก็ไปจับกิน
เด้อจับกินนี่เขาถ่ายได้ไหน
บ่ได้
บ่ได้คือเก่ามานี่มานี่ก็กินนี่คืนก็จบเลย
จบอ่า
ไม่เป็นไร
ไป
เอานะ ฮึ เอา กูกำลังสิเอาให้มันกินก่อนที่นี่มึงบ้าเหรอวะ โอเคโอเค
เอานี่ เอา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 
ไป ตากูอยู่นี่บ่
เออ
อ่า
นี่
สาวสา ยังสิแลนอยู่บ่นี่ เอา
เอา
ออกแล้วนี่
นี่
นี่
อืม
อ่า
กิน
จบ
เสียข่าว
หนึ่ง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  วันนี้กันดอก
หนึ่งหนึ่งท่านผู้ชม
<coughs>
เอา
ไป สุดท้ายแล้วก็ ไปสุดท้าย สุดท้ายไป
อ้าวกิน
ไปสุดท้าย จะกินมึงได้ป่ะนี่ไปกินเลยได้กู
ไปใส่เฮาบ้าน อันนี้
ไปนี่แทงมันขึ้นป่ะนี่
มานี่ก่อน
เป็นขนาดไว้ กูจะกินเอา
จับกินแม่
เอามานี่ เอาไปหากระต่ายเสียมาเสียฟรีแล้วไปแบบนี้
ฟรีอยู่ใส่บ่มีฟรีนะ
จ้าเสียสอง
อันนี้ก็เอาเนาะ เนี่ย
เป่าเป้า
โอ้ แม่นี่ว่า
อืม
สองนี่ว่าโอ
อืม้
ยแย่เอา
เยี่ยยังไงนะ
ล็อกไว้แล้ว
โอ้
เป็นนะ
เนี่ยอะไรวะ มานี่ก็ได้นะนี่ มานี่ หยองสอง
อ่า
ได้
อ่าอย่าเฮ็ด
มานี่ก่อน
อย่าเฮ็ดนะ
อืม
เอาเข้ามานี่ก่อนว่าว่ากิน มานี่ก่อน
อืม
ผมมีตัวอย่าง
แม่นได้ฮะ
นะ
แม่นได้ฮะ นี่
มึงมีตัวอย่างวะนี่
อ้าวแม่มันแล้ว
เอาแล้วไปไหนว่าป่านี่
แม่นแล้ว มันยองกูคืนคือเก่านี่หว่าไอ้ห่าเอ้ย
ยองในไหนวะ
บ่ได้หรอกไอ้ กระยามันกูมีแผนอยู่ มึงแลนดีๆได้เสียเสียสองเลย
มีตัวอย่าง กินนี่มานี่ตกนี่
ตรงอ่า
คือเก่านะ
เรียบร้อยเกมเลย
เกมว่ารอบ
อืม
เอา จบ
แทงมานี่
จบแล้ววะมึงมีตัวอย่างแล้วนะ
กินนี่กูกินคืนเนาะแม่นบ่ได้ กินนี่ปุ๊บ
เออ
กูกินคืนคือเก่าเออแม่นแหละ
เอากินมา
กูกูก็กินคืน เออเออแม่นว่ะโอ้ยเสีย
กิน เอาเสียฟรีบัน
เสียฟรีหมากหนึ่งมึงจะกินหมากใดแค่นั้นแหละ
กินมั่งนี้
ฮะ มึงจะกินหมากใด อ้าว
โอ้ยสัตว์
เออ
เอากินมั่งนี่แหล้วแนวมันก็ เออเจ้าก็ติดกินเฮาก็กินอีกได้บ่แล้วเนาะเจ้าก็ต้องกินมานี่
เออเออ คิดดี
ต้มต้ม โอ้ยกินมาพี่แล้วก็แนวมันก่อน
ๆอื มแม่นบ่วะ
พอดีพอดีไป กินนี่เอากิน ลงมานี่ขึ้นมานี่
เอาดีๆ
โอ้ยกินพี่เอา
เอาแหละ คือบ่กินนั่นวะ ก็เสียเปรียบตัวแล้วอันนี้
เอาไป
นี่
นี่
มันยังไม่ได้เข้าเด้อนี่
เอาเข้าสิเข้ากับบ้านนี้แล้วนะไป
เอานี่จับกินนี่
ฮะ
จับกิน
จะกินมันก็มาตันไว้เด้
อืม แล้วแต่
คือวันนี้วะ นี่มาจับกินนี่เสียฟรีแล้วเนาะ
เออ
นี่เอา
อืม ว่ะ
เอาฮอตได้ป่ะเนี่ย
อืม
เอาฮอตได้ไหม
ฮอตบ่ ดูกันเด้อ อืมสิได้สองว่ะ หนีก่อน
อ่านเขาฮอตบาทนะ เข้ารถ จบ
จบแนวไหนเดี๋ยวนี้ มานี่
จับกิน
ตายได้จับกินนะ
จับกินฟรี <laughs> จับกินฟรีเนาะ
มานี่
อาเด อาเด
เอาดีๆได้ เออ
เอาคักแน่แล้วป่ะเนี่ยมานี่
อืม
โอ้
เบิ่งดีๆ
ก่อนนะครับขึ้นมานี่
ใส่ ขึ้นตัวได้
นี่
นะ
อ่า
เออเสียฟรีกูแล้วมากเลย
อยู่ใส่ว่า
นี่ไง เอา
อ
อื
มเย็นนะโอ้
ม เอา เสียฟรีไปเลย
ชนะได้เฮาชนะได้
เอามาดิ
เจ้าเย็นไปนั่นได้
เอามาโลด
เอานี่
กูกินนี่ได้นี่
กิน
เอา
เออกินมา
อืม
นี่
นี่ใส่
เออโอ้บาเนาะ บอกว่าบ่ได้วะ
เออ กูงงกับมึงเลยเนี่ย
เมาเลย
โอ้ งง
ยอมยอมยอมเอาอะไร
ง
ยอมละ
งงเลยเราออกไง เรียบร้อยได้เนี่ย
เรียบร้อยแล้ว
ฟรีอีกได้มากเนี่ยนี่
มามา
นี่
หนี
ทีนี้ไปใช่
นี่
โอ้ยมันกับฟรีคือเก่า กูไม่ได้ออกไปใส่เลยเนาะ มันอยู่ตาใดเบิ่งก่อนนะ ยอม
เจ้าอย่าเฮ็ดนั่นนะ
เอานี่ เออ เอาแม่ฮอตสองตัวฮะ
จบแล้วจ้ะ
เอาสักกูตื่นเลยว่างี้นี่
เอาพอพอ เออเอาพอละอืม
ไปก่อนดิเออ
ไปจบนี่
ให้แฟนคลับเขาเบิ่งก่อน
แฟนคลับเบิ่งก่อน
อืม
นี่เอา
มันขาฮอตได้เลยเด็ก โอ้ มันขาฮอตได้เลย
นี่
มันอยู่ตาใดวะ
ขาฮอตมันกับแพ้ก่อนนะเดี๋ยวเลย
อืม ขาขาก็ได้แล้ว
นี่